วันนี้ออสการ์จะ มาพาชมห้องนะคะ Naka Phuket ครับ The Naka phuket นี่ครับ ห้องก็จะเป็น นี่ห้องออสการ์ครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวครับ นี่ครับ ก็จะมีห้องหลายห้อง เริ่มจากห้องน้ำก่อนก็ได้ค่ะ ทางนี้ค่ะ จะมืดๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำนี่จะเป็นที่ห้องอาบน้ำ ส่วนนี้ก็ ทางนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นอ่างเล่น เมื่อกี้เราเข้าจากทางนู้นครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็อ่างล้างหน้า กับตู้ที่เก็บเสื้อผ้าได้ ต่อไปก็ห้องรับแขกครับ มีที่ชงกาแฟด้วยครับ แล้วก็มีเตียงตรงนี้ครับ มีโต๊ะทำงานด้วยครับ นี่ครับ มีทีวีด้วย ส่วนเมื่อกี้ก็คือนี่เป็น อ่างเล่นน้ำส่วนตัว ต่อไปก็ไปห้องนอนกันเลยครับ แล้วก็ชมวิวได้ครับ